มันไปเยอะนะ ไปเยอะมันไปเยอะ เฮีย เฮ้ยเฮียดาวเน็ตเน็ตไหลเน็ตไหล อย่าบอกเน็ตหลุดอ่ะไอ้เฮียเน็ตไหลเฮ้ย น้องเน็ตไหล
To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
กี่ปองมันกี่ปอง เห็นแล้วอยากได้ มันน่าจะมีไฟขึ้นไงแบบว่ามีไฟในการเล่นอ่ะ หยานกูไม่มีสกินเลย สี่ถึงหกพันโอ้โหเฮีย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่จริงๆถ้ามันนานๆมาทีเนี่ยเล่นไม่คุ้มก็ได้นะเอา แล้วก็ไอ้มูหลาดใช่ไหม เนซุโกะโอ้โหเฮียเผื่อ หมื่นห้าแล้วมั้งจะอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูเกาะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ล้อหลอกก่อน ทำเป็นว่ากูอยู่กันสองคน อืมไวไปมันมาสามแล้ว รีบไวไปถ้าพี่ยกแล้วค่อยยกยกซ้อนอ่ะได้คอมโบคอมจอย ยกยก อืม เรามาเติมนะไอ้ด้วงมาเติมด้วงมาเติมระวังด้วง สวยสวย ยกยกต่ออือคอมโบคอมจอย ไอพี่จะตายป่ะพี่ยังไม่สี่ ถ้าสี่พี่ยื้อได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่อยากได้ฟอนต์อย่างนี้บ้างวะทำยังไงวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันต้องทำในคอมปะ มันเล่นในคอมไม่ได้แล้วนี่หว่า มันต้องใส่โค้ดอะไรปะ อย่าเพิ่งเปิดไฟยังยังเดี๋ยวขอยกก่อนยกยกยก เฮ้ยไม่ตาย นิดเดียว ไอ้ด้วงมาด้วงมาระวังด้วง โอ้โหเกือบ เกือบขิด พี่มีพี่มีอันติ
Three,
พร้อมลั่นมาพร้อมลั่นมาพร้อมลั่นก็จัด โอ้โหพร้อมลั่นมา สวยสวยสวย สวยจัดมันล้ำมันล้ำมาแล้วมันล้ำมาแล้ว ไอ้ตู่ล้ำแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เป็นอะไรวะ กูกลัวอย่างเดียวอย่าไฟดับนะเว้ย กลัวอย่างเดียวเลยถ้าถ้าพี่หายไปคือไฟตกนะ stream หลุดอะ ถ้าเอา เออแค่นั้นเอง กูกลัวไฟตกมาก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยังไงครับด่านทันจิโร่กู วัดเชิงกันไป กำลังไปกำลังไป ทุ่มมาก่อนทุ่มมาก่อนเดี๋ยวพี่ยกให้ ความลั่นก็จัดเลยเอาดิรออะไรยกคอมโบยกยกเบิร์ดเบิร์ดให้ตาย เบิร์ดตายอุ้ยแม่งกลับก่อน เหี้ย เหี้ย กูรับอยู่สาม
ของเราถูกโจมตี
มันไปเยอะนะ ไปเยอะมันไปเยอะ เหี้ย ไอ้เหี้ยดาวเน็ตเน็ตไหลเน็ตไหล อย่าบอกเน็ตหลุดอ่ะไอ้เหี้ยเน็ตไหลเฮ้ย น้องเน็ตไหล
Two thousand years later.
โหรอ อะไรอ่ะ เป็นที่เซิร์ฟแล้วกูว่าน้องไอ้เหี้ยโป๊เนี่ยน้อง ไอ้เหี้ยเป็นไรอ่ะเอ้ย เซิร์ฟเซิร์ฟเป็นปะเนี่ยเป็นที่พี่หรือเป็นที่เซิร์ฟ เป็นเหมือนกันปะค้างปะ ไอ้เหี้ยเป็นไรอ่ะน้อง ดิจิตอลดิจิตอล เอ้าเหี้ยแล้ว
รวมตัว
อย่ารายงานกูก็พอ เหี้ย โอ้อยู่นี่เยอะเลยเป็นดงเลย พร้อมลั่นพร้อมลั่น ยกยกยกไม่ถึงยกไม่โดน ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉัน เอลสูฟรีเอลสูฟรีป้อมบน เวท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 ได้เวทเลย มามา
รวมตัว
มันฟาร์มอยู่ปะ เยอะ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  เป็นดงเป็นดง
ถอย
ล้อหลอกก่อนล้อหลอกก่อน ระวังด้วงด้วง เดี๋ยวเซตให้
รวมตัว
รอ skill หนึ่งแป๊บนึง ยกสวย มันคือ skill การยกน้อง ไอพี่รันนะ พี่หยานกลัวสุด ดี พี่ดูให้อยู่พี่วิ่ง
An ally has been defeated.
ตีป้อมตีป้อม ใครมันจะไหวกับเราอะ กูถามเลย เฮ้ย สวย มันจะมาสู้คอมโบความใจเราได้ยังไง ล่วงมาดิ ยืนเป็นวัน ไปละ ไปน้องน้องเจนปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มก่อนปั๊มก่อนเดี๋ยวกูตายน้อง ถอยถอยถอย มันมาแน่ skill กูพร้อมแค่นั้นแหละ เพื่อนมาหน่อยเว้ย สวย ไอ้ดวงหลุดเดี่ยวโดนด้วย ยังไง ถอนขนหรือเปล่า จะถอนขนหรือเปล่า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ๊ะล้อหลอกไปก่อนหนึ่งที ไอ้มันอยู่พุ่มมันอยู่พุ่ม อ่า เอ้ยมันจะล้ำใส่กูนั่นน่ะ เอาดวงนี้เอาดวงด้วยถอนขนดวงหน่อย เฮ็ดย่อเฮ็ดย่อ มันจะดีมันจะดี ไอ้บนบนเดือดบนเดือด เล่นบน ตีป้อมตีป้อม เรียกคลิปหมด ฮิวอยู่มีฮิวมีฮิวไม่ต้องห่วง อย่าหวั่นไหว มีฮิวมีฮิวไม่ต้องห่วง
งง งง
อย่าหวั่นไหวอย่าใจเสีย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ให้มันกลับไปให้มันกลับไปเออให้มันกลับไป ตีป้อมตีป้อม สวย กูให้สิบกูให้สิบทีวี ดวงโดนกูดวงโดนกู โดนกูดีไอ้น้องน้องกูรับอยู่ โอ้โหเพื่อน เพื่อนไปไหนหมดวะน่ะ เพื่อนกูจะจบบ้านแล้วล่าสุด ไม่ได้นะน่าจะคอมโบคอมจอยป่ะ ไอ้ดวงมันอยู่พุ่มนี้ว่าพุ่มพุ่มบัว เป็นผมแจกแล้ว <laughs> โอ้โหเฮ้ยหลุดเดียวโรโดเว้ย เอาหน่อยเว้ย เฮ้ยมันน่าจะหนีมันน่าจะรู้ตัว
เคลียร์เลนก่อน
อันนี้ก็ทรงๆอยู่มันก็ไม่ได้แจกนะมันก็พยายามอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพื่อนไม่มาอันนี้ไงอันนี้เขาเรียกแจกอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกแจกอันเนี้ยใช่อันนี้ใช่ อันนี้เขาเรียกแจกจริงๆเลย <laughs> แจกเป็นอย่างนี้ เสียเปรียบด้วยเราถอยยาวถอยยาว ลองดำใส่หน้า
พลิกหน่อย
ใจเย็นใจเย็น กูเล่นกูแบกอยู่นี่หว่าใจเย็นใจเย็น กูบอกว่าใจเย็นน้อง บอกว่าใจเย็น บอกว่าใจเย็นต่อได้ต่อได้เออเพื่อนไง ไอ้ด้วงด้วงกว่าง
An enemy has been defeated.
สวย เคลียร์บนกัน จบได้แล้วนะกลางก็ได้มั้งนะเลนเดียวเลย เอามัน
รวมตัว
มีฮิวมีฮิวไม่ต้องห่วง กูก็มีฮิวเหมือนกันไม่ต้องเป็นเฮเลนนะกูฮิวได้เหมือนกัน ลงกว่าง ทันจิโร่กูไปแล้วทันจิโร่กู ใส่ไม่หยุด ฮิวกูฮิวฮิวน้อง สวย ใครมันจะไหวกับเราวะเฮ้ยนี่เราอะมันของจริง ไม่มีใครไหววันนี้เราตึงจัด
โอ้ยเสียวพอเสียวแม่งโอ้ยแม่งแทงมิดเลยมิดด้ามในอ๋อสับมาใหม่นะมิดด้ามในแสดงว่าแทงมิดเลยอ่ะ
ขนาดโรมรีเกมอะเออไอ้เหี้ยกูโดนรายงานไม่อย่ารายงานกูด้วยไอ้สองคนนั้นอะ เฮ้ยพี่ได้ดาววะเนี่ย กูไม่ได้ดาววะเนี่ย เอาดี ได้ปะเนี่ย เหี้ยถ้าเหลือสิบสี่ไม่ใช่แล้วนะ ไม่นะไม่ไม่อย่ารายงานกูกูโดนรายงานระบบรายงานกูเนี่ย สาม สามคะแนนพี่ไม่ได้ดาวอ่ะใช่ป่าวะ เมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ยอู้กูเซ็งว่ะ ดาวกู อู้ ไอ้เหี้ยเอ้ยดาวกู
โอ้ยสัตว์เอ้ย
กูไม่ได้ดาวเย้ย กูโอ้โหเซ็งว่ะดาวหนึ่งก็มีความหมายถ้าไม่ใช่นี้หมดไฟว่ะน้อง